นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นำกรมการค้าภายในร่วมกับห้างสรรพสินค้าสำคัญ สี่ แห่ง ประกอบด้วยท็อปส์ แมคโคร โลตัส และบิ๊กซี รวม เจ็ดร้อยสิบ สาขาทั่วประเทศ จำหน่ายไก่ต้มสุกพร้อมไหว้ขนาด หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม ราคาพิเศษ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มกราคมค่ะ เบื้องต้นจะมีไก่จำนวน หนึ่งแสน ตัวกระจายไปตามห้างต่างๆส่วนการดำเนินการคุมราคาไก่สด ทางกระทรวงพาณิชย์ได้มีการประชุมร่วมกันทุกฝ่าย และได้ข้อยุติว่าจะคุมราคาไก่หน้าฟาร์ม กิโลกรัมละไม่เกิน สี่สิบ บาท โดยกระทรวงพาณิชย์ได้จับมือร่วมกันกับ สาม ห้าง ได้แก่โลตัส แมคโคร บิ๊กซี ห้าร้อยหกสิบสาม สาขา ในการจำหน่ายไก่สดราคาพิเศษ โดยกำหนดราคาเอาไว้คือ ไก่สดทั้งตัวไม่เกิน หกสิบถึงหกสิบห้า บาท น่องติดสะโพก ไม่เกิน หกสิบถึงหกสิบห้า บาท น่องแยก สะโพกแยก ขายไม่เกินกิโลกรัมละ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาท ส่วนอกไก่จะขาย เจ็ดสิบ ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า บาทค่ะ โดยจะจำหน่ายในราคานี้จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย สำหรับสินค้าอื่นๆ ทางกระทรวงพาณิชย์ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการตรึงราคา ห้า หมวดสำคัญได้แก่ หนึ่ง เครื่องใช้ไฟฟ้า สอง น้ำอัดลม สาม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สี่ ซอสปรุงรสรวมทั้งซีอิ๊ว ห้า หมวดอาหารสดได้แก่ไข่ไก่ โดยไข่คละจะไม่เกิน สองบาทเก้าสิบสตางค์ ส่วนไข่ไก่เบอร์สาม ราคาจะไม่เกิน สามบาทสิบสตางค์ค่ะ และนอกจากนี้เนื้อหมูราคาหน้าฟาร์มจะไม่เกินกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาท ซึ่งขณะนี้จากการสำรวจอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่ บาทค่ะ และก็มีแนวโน้มจะลดลงเมื่อหมูเข้าสู่ระบบมากขึ้น